มรเคลมแบบไหนให้โป๊ะแตกเคลมแบบไหนให้อายชาวโลกวันนี้เขมรเคลมทุกอย่างที่เป็นไทย แต่บอยอดจะพาทุกคนไปดูครับ
วาดมาดูนี่สิอเจ้าท็อปปิ้งนี้สวยจังเอาไปปิดโมะเรากันจ้ะคนไทยผู้ดีเก่ามีตังสมัยก่อนนะจ๊ะเขาเอาไว้ปิดโมะแต่ตอนนี้นะจ๊ะเขมรเห็นว่าสวยมากมีราคายิ่งนักฉันเอาไว้เป็นเครื่องหัวจ้าจะก๊อปเขาให้ได้ทุกอย่างอยากจะเป็นเหมือนเขาให้ได้ทุกอย่างแต่ไม่รู้เลยว่าความหมายมันคืออะไรเขาใช้ยังไงเห็นมันมีราคาหน่อยเห็นมันเป็นสิ่งของมีราคาก็เอาไปใส่บนหัวหมดเพราะว่าคนผู้ดีเก่าสมัยก่อนมีตังค์เยอะๆนะเขาจะซื้อใช้กันไว้ปิดโมะ
โอ้โหนะครับคือแน่นอนว่าเขมรเนี่ยเคลมเดี๋ยวยศขึ้นให้ดูนะ เขมรเนี่ยเคลมท่านผู้ชมนะเคลมที่ ปิดอิโมะนะหรือว่าบันบยอดนะเขาจะเรียกโมะนะครับเรียกอิโมะนี่แหละ เขาเอาไว้ไปปิดเนาะคนสมัยก่อนก็คือมันมีราคามันมี มีเครื่องประดับที่แบบว่า ดูแล้วคือมีราคาแต่ถึงนี้ทั้งนั้นนะครับเขมรไม่ได้เอาปิดเบื้องล่างนะครับแต่เขมรเนี่ยเอามาประดับอยู่ ข้างด้านบนหัวศีรษะนะ ซึ่งได้เห็นแล้วก็คือ เคมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมนะแต่เคม ไม่รู้จักนะครับนี่แสดงถึง คนเขมรแนวคิดของคนเขมรที่ไม่ได้รู้จัก ว่าอันนี้ความหมายคืออะไรนะครับแต่ก็ยัง เคมนะครับยังเอาไป ประดับนะซึ่งตัวนี้ไม่ใช่ของประดับบนศีรษะนะครับแต่สมัยก่อนเนาะมันอาจจะ ยังไม่มีนะครับบอยพูดแบบนี้เลยยังอาจจะยังไม่มี กางเกงในแบบนี้อาจจะยังไม่มีนะครับก็เลยคนที่มีฐานะมีระดับเนี่ย ก็สร้างขึ้นมาเพื่อจะเอาไปปิดนะครับ นะเพื่อจะเอาไปปิดแต่เขมรนี่ไม่รู้นะครับ ว่าเขาเอาไปเอาไปปิดอีโมะเนี่ย เขมรนี่ไม่รู้นะครับ เอามาประดับบนศีรษะในปัจจุบันนะครับนี่แหละคือ ความคิดนะครับ มันแตกต่างกันนะระหว่างเจ้าของต้นฉบับนะครับเจ้าของเป็น original เนี่ย เขาจะรู้ว่าสิ่งนี้นะครับ ควรเอาไป ไว้ในจุดไหนควรเอาไปประดับในจุดไหนแต่นี่คือเขมรเอามาไว้บนศีรษะนะเราจะขึ้นที่ดูอีกครั้งคือเห็นอย่างชัดเจนนะครับในรูปภาพเนี่ยเห็นอย่างชัดเจนในความที่ ไม่รู้เรื่องนะครับแต่อยากได้ของคนอื่นนะครับมาเป็นของตัวเองนะครับ นี่แหละคือความคิดที่เกิดจาก ดี เอ็น เอ นะครับในการชอบเคมนะครับ วัฒนธรรมเนี่ยของเขมรกับของไทยแน่นอนว่าก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน แต่บอยได้เห็นนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะในรูปภาพนี้ ได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าเขมรเนี่ยทำอะไรก็ ให้ชาวโลกประณามนะครับทำอะไรก็ให้ชาวโลกรังเกียจทำไมถึงบอกว่าอย่างนั้น ก็เหมือน ของที่เขาเนี่ย เอาไปปิดของลับนะครับเอาไปปิดของส่วนตัวนะแต่เขมรกลับเอามาประดับนะครับบนศีรษะนะครับ ซึ่งมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ถ้าหากว่าเป็นต้นฉบับหรือว่า original ก็ควรรู้นะครับว่าสิ่งนี้เขาไว้ทำอะไรนะครับ เขาเอาไว้ทำอย่างหนึ่งเอามาเผยแพร่อีกอย่างหนึ่งแต่ทำแบบนี้เนี่ยเหมือน เขาเหมือนแบบว่าทำร้ายตัวเองนะมันจะพูดได้เลยเขมรเนี่ยเหมือนทำร้ายตัวเอง <laughs> เพราะว่า คนไทยในสมัยก่อนเนี่ยเขาไว้ไปปิดอีโมนะครับนะอันนี้เขมรเอามา เหมือนประดับบนศีรษะเนี่ยท่านผู้ชม ก็ทำให้โอ้โหนะครับนี่คือแนวคิดของคนอยากเคลมนะครับท่านผู้ชมนะเคลมแต่ไม่รู้เรื่องอ่ะนะ เคลมยังไงให้อายชาวโลกนะครับเอาที่ปิดอีโมะเนี่ยครับ มาประดับอยู่บนศีรษะ นะ แบบนี้ก็มีด้วยท่านผู้ชมเพราะว่าไม่รู้ไงครับ นี่แหละคือเขาบอกว่าไม่ใช่ original นะครับไม่ใช่ต้นฉบับนะ มันก็ทำให้อับอายแบบนี้แหละ นะคนไทยคิดว่าไงครับ จากคนไทยที่ในสมัยก่อนเนี่ยเป็นคนที่มีฐานะเนาะครอบครัวที่มีฐานะก็ ซื้อมาใส่นะครับซื้อมาใส่มาปิดอีโมะนั่นแหละนะครับ แต่เขมรนะครับปัจจุบันในงานแสดงเอามาใส่ศีรษะนะครับเอามาเอามาประดับนะโอ้โหนะครับได้เห็นถึงความแตกต่างได้เห็นถึงแนวคิดนะครับ แน่นอนแหละในการที่เราไม่ใช่ต้นฉบับเนาะสมมุติว่าคนลาวจะเคลมไปก็ไม่รู้หรอกเพราะว่ามันไม่ใช่ชุดลาวนะครับแต่ถ้าชุดลาว ก็เขาก็จะรู้ว่าเอออันนี้เอา เอาไว้ในจุดจุดไหนเอาไว้ในตำแหน่งไหนเนาะทุกคนก็จะรู้แต่นี่คือ มันไม่ใช่ของเราเนาะเพราะฉะนั้น ใน การที่เอาเคลมมามันก็อาจจะรู้จักแค่ ส่วนด้านนอกเนาะไม่ว่าจะเป็นชุดนะครับ ฮะชุดต่างๆเนี่ยตรงที่มันอยู่ด้านนอกอยู่แล้วนะครับก็จะรู้แต่พอ สิ่งที่มันอยู่ด้านในอ่ะ อาจจะไม่รู้ว่าอ้าว ชิ้นนี้เอาไว้ไหนประดับไว้ไหนนะครับ เขาไว้ปิดนะครับ ของลับนะครับแต่เขมร เอามาติดบนศีรษะนะครับเราจะได้เห็นแล้วก็โอ้โหนะครับนี่คือแนวคิดที่คนเขมรนะครับเคลมนะครับอยากได้นะครับอยากได้เหมือนคนไทยเหมือนเหมือนมันสวยเนาะมันก็ของที่มีราคามันก็เอาเอามาเคลมเอามาแปะนะครับมันก็เหมือนมีออร่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันมีที่มาที่ไป แต่ เขมรนะครับ ทำไม่เป็นนะ ก็เลย บอยดูแล้วก็อดขำไปด้วยนะครับท่านผู้ชม คนทั่วโลกดูบอยก็เชื่อว่าอดขำไปด้วยไหนบอกว่าเป็น original เป็นต้นฉบับนะครับต้นฉบับทำไมนะครับถึงทำแบบนี้ทำไมถึงไม่รู้เรื่องไม่รู้กาลเทศะนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ได้เห็นในวันนี้ไม่ใช่แค่ประจานตัวเองนะครับไม่ใช่แค่ประนามตัวเอง สิ่งหนึ่งเลยที่ ได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ นั่นก็คือความหน้าด้านนะครับ ที่เกิดจาก ดี เอ็น เอ เลยบอยศพูดแบบนี้เลยว่าเกิดจาก ดี เอ็น เอ เลยนะครับ เพราะไม่ใช่ของตัวเองอะแต่ยังจะเอามาเคลมนะครับ เอามาโชว์ให้คนทั่วโลกดูนะบอยศพูดได้เลยว่าสิ่งที่คิดนะครับ สิ่งที่เห็น มันเป็นแบบเดียวกันแล้วครับ คือพูดได้เลยว่าในความหน้าด้านหน้ามึนของเขมรเนี่ยครับ เขาจะเคลมทุกอย่างนะครับ ไม่รู้จักแม้แต่กระทั่งสิ่งที่ประดับนะเนาะไม่ได้ทำการบ้านมา เอามาโพกหัวนะครับ เอามามัดเพื่อจะให้มีความสวยงามนะครับ มีความโดดเด่น แต่ประทานโทษครับ เขาไม่ได้เอาไว้ในจุดจุดนั้น เขาไว้ในของลับครับ คนไทยคิดเห็นอย่างไรครับ กับพฤติกรรมของคนเขมรนะครับ ที่เอาชุดไทยนะครับ ไปแอบอ้างนะครับ ไปอวด ไปโชว์ให้ชาวโลกดูนะครับ แต่ต้องอับอายนะครับ เมื่อพี่คนไทยนะครับ ที่เขาออกมาเปิดเผยนะครับว่าตรงนี้นะไม่ใช่นะครับนะไม่ใช่ตรงที่จะเอาไม้มาโพกหัว แต่คนไทยในสมัยก่อนเขาเอาไว้ปิดอีโมะนะครับนะทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับคลิปวิดีโอนี้ก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เข้ามาได้นะครับพี่น้องสำหรับวันนี้สวัสดีครับ